กันว่าจะเป็นล่ำสิ่งแม่นบ่แม่
แม่
ใส่ละหมอแคนอยู่ใส่มันก็ต้องมีหมอแคน
ไปใส่บ่ หมอแคน
ละ
หมอแคน
เออหมอแคนแม่เนี่ย หมอแคนอยู่ใส่นิ้ว โอ้ยมันรับหลายตำแหน่งแต่ว่า
มาได้แม่กันกับเพื่อนเหตุเอา
โอ้ยรับรับหลายตำแหน่งป่านนี้ คอยใจหัวหน้าขึ้นค่าตัวให้เจ้าเด้อ
คืนแม่ตอนนี้ร้อยห้าสิบให้ขึ้นไปสองร้อยให้กูแน่
เอียงก็ ร้อยห้าสิบวัน
ร้อยห้าสิบแล้วมา
มึงเอาสำนักอีนี้มันบ่
บอแม่เอาสามพันคือเก่านี่ล่ะ
มันมึงเอาสำนักอีนี้กูก็สิให้ซ้ำนั่นแหละนะ
ไม่อยากหรอก ฮอตแม่เขามึงงานเป็นพิเศษให้มือนี่ฮอต
มางานจากไหนเราจะมาเป็นเงินเดือนออกอะตัวคือคือค่าตัวให้เขาอีกได้นี่
เกินมืออื่นมือเฮ้ยแล้วจะเกินเขาเป็นสี่พันคนละสี่พันบาท
เฮ้ย
ตื่นแม่ ทุกวันดิ มาทำงานที่เจ้าของ
ไปโทษทีแล้วแต่มันจะเบานะ
อันนี้เมื่อของแค่เด้อ เสียหน้าเสียตาสมซื้อสมล่า
เออ
สมสาสมเลือ เออ
จะเบาแล้วมาเมืองหมอแคนกับตัวโซลีลาหมอแคนซะก่อน
โซ่สักกันละ
โซโซโซเร็ว
โชว์แค่
เอาออกก็ถอดเกิบบ่ใหญ่ ถอดเกิบออกพี่น้องมันสิว่าแจ้เบิ้งลีลาหมอแคนทั้งยโสธร ปีนขึ้นไปโค้งเหล็กโดดแล้วมาตีลังกาสีขาได้พร้อม
โชว์เป่าแคน
เดี๋ยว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 
โอ้แมวเอ้ย
มุก มุกนี่เขาทิ้งน้ำโขงโดนแล้ว
หัวหน้ากูบอกว่าไงฮอต
โอเค
แล้วหนูทำผิดอะไรพี่น้องขา ชมนะหนูทำอะไร ถูกต้องไหมหนูบอกแคน แม่แม่ บรรยากาศมันไม่เหมือนหน้าเวทีเรานะ ด้านหน้ามีแต่คนแก่ๆนะแม่นะ
พี่น้อง แจ้งจับบอกแจ้งจับบอก
หนูพูดยังไม่จบหมูอยากจะบอกว่าแก่ประสบการณ์
อ๋อ อันว่าบ่งานนี่ยังบ่เจ็บซ้ำมาเขาเถ่าเลยเนาะ เถ่ามันเป็นแม่ไหมยังล่ะฮะ เถ่ามันเป็นยัง
สัว
เถ่ามันเป็น
มีหยังมีอะไรพูดมา มีหีแล้วหีหิวเหี่ยว เรือมากในศูนย์ราชการ
แม่บอกว่าได้บอกว่าได้
บอกเรื่องหีเรื่องหำมาเลย เอาไปบ่อยเบ้า
กูหาไปกับบ่ฟังอีหาผม จ้า แม่มาจากเยอรมัน
อุ้ยเราไม่แต่เราบินตรงมาจากเยอรมันเพื่อจะมาถ่ายรูปกับแพ้วเผา
ขอไปเที่ยวเยอรมันหน่อยนะหาได้ผัวฝรั่ง
เออ
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน
ไอ้ที่อันนี้เห็นแล้วอยู่เยอรมันอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าอีแม่ลีที่
เห็นที่ใส่ไหม
มีคนเห็นเธอที่ลานมัน
โอ้ย ร้านนั่นน่ะคือไงว่าได้เหม็น
ว่าได้มากค่ะเอ้า มาโชว์ลีลาหมอแคนแบบนี้เนี่ย
เบิงลีลาหมอแคน
นี่ เอา
เอกลักษณ์ของสาวแม่ลีต้องสนน้องดีดักตับตับ เอา
เด้น้องเอ้ยเอ้ย
มามา ลิงลิงลิงยับออกยับออก ยับออก
นักกีฬาเลิกซาดิ นักกีฬา
ยับออกยับออก สี่ขา สี่ขา
มันว่ากล้าดู
สี่ขาออก
ถุงน่องขาดแล้ว
ฮอด มันมาคือแผ่นไปอัดเคลื่อนเวทีฮอตได้ฮอต ตีลงนี่ไปหำกูดีดจ้องหมด
ต้องเฮ็ดได้แม่ บ่เฮ็ดได้จังไหนท่านนายกเทศมนตรีให้ตั้งห้าร้อยบาทพูน่ะ
เออพ่อสิเพิ่มให้อีกห้าร้อยบอ
เพื่อที่ให้เจ้าเป็นพันหาไปเลย
กูย่านไก่หำกูขาด
โอ้ยเห็นรถไปยังเดียวดิใครหามึงไปได้ซื้อพ่อบาทตัว
แล่นไปทั้งบุญมันเกิดมาไม่ค่อยเห็นกันดอก ไป
เออ
ไปแม่ไป
เดี๋ยวมึงไปได้ใส่งานก็เทียใครหามึง
มาไปสีขาวออกเด้อ สีขาว
คือหาขาไว้ก็ยังโกกกัน
ปูนแม่ยังไม่แน่นดิ
ประกาศเนี่ย ประกาศหาเทศบาลเด้อเอารถฉุกเฉินเข้ามา
เอามาอย่างไร
รถหมูขวม คนคนอย่างบ่อื่นแต่หมองตีโอ
คนนี้ยังข้อละขาโหลดแล้วจะกูเสย มาจ้านักดนตรีไปเลยมือกล้องอยู่ที่ตะเกียเออ
แต่เมื่อกล้อง
พระเจ้ามวนมาเดี๋ยวนี้ มวนขอเสียงแน่ โอ้ย พูดมันมวนจะสี่มาแต่หมู่บ้านหุ่นล่ะ
เออเล่นตะเทียงผุนแม่
นี่ล่ะคนที่อายุยืนไปนา เออคนมีดนตรีในหัวใจ คนมักมวนเออชาตินาจักสีมีบ่มี เออชาตินี้จวดอย่างเดียวเนี่ยไหนมันสีมวนเนาะแม่เนาะเออ
แดนเซอร์แล้ว
โอ้ยคันเขียวเนี่ย แต่ใจกระโปรงก็เปิดเป็นป่าได้เดานะคะ ไอ้แม่อาศัยว่าเจ้าของแน่เนาะ เอาละฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่น้องเพิ่งมาสดาบริมาบ่ลังมาลังนี่ยังไหวมาลังค่อยลังค่อยแล้วว่าไปสบายได้สูงเมื่อมันคือดีบ่ละการกำลังปูยาตายายกำลังปูยาตายายถึงอะไรก็ซุกหมูเดี๋ยวนี้สิบหกปียังอะไรอะไรล่ะแม่พ่อแต่แต่มาสักปีหน่อยเราอยากบอกฉันกินบางไงหรือทางกันแห่บางไงหรือทางกันแห่ตัวสมัยของแพ้แค่กันแต่ซื้อมันคือเกาหลีบ่มีอย่างจะยังเส้นหอดระดับก็ยังได้เบิ่ง เอาละฮะนี่ฮะนี่ฟังเสียงยังแล้วก็ฟังเสียงยาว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 เด้อยาวยาวยาวเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อแดนเซอร์ เอ้า ใส่อารมณ์เต็มที่ลูกเข้าแน่ๆ ลุย เอาไป เป็นหมอลำซิ่งมันก็ดีจังสี่ล่ะ
อืม
ขัดเมื่อยกับเด้อดังเด้อ ขัดเมื่อยกับทั้งทาเด้อดังเด้อหางเดือนเดาเพราะได้เศร้าเมียเพราะได้เศร้าเมีย แม่นบ่แม่เอ้ยเกิดซาได้ก็ได้เป็นหมอลำเด้อจะเป็นมันมวน ฟอดผู้สาวฟอด
เอารับได้แม่คอยถามถอย
เอาละฮะนี่ฮะนี่น้องผมยาวสาวผมสั้นโอสันโคตรบาเตือนเดี๋ยวนี้เอ็ดแล้วก็เป็นบ่ได้แล้วได้สมัยนี้สาวเป็นอีกตาตะเวนแล้วแม่นมือเวก็เวลาเวตังอะไรตัวสมัยนี้พังก็กับเป็นบ่องค์ระโสแต่ของธรรมชาติที่ประดาดาผู้น้อยผู้น้อยแล้วจังจ้า คนฆ่ากันไปทั่ว คนฆ่ากันไปทั่วจะมัวงามรุ ผู้กันเสพสมบัติที่ยกพอคนบางคนเมียบัวอยู่ยังก็ชูไม่ถึงใจแฟชั่นของบางไทยแฟชั่นของบางไทยจับใช้ไรเสียจริงผู้หญิงอยากเป็นชายผู้หญิงอยากเป็นชายมีมากมายชายเป็นหญิงวางท่ามันความจริง วางท่ามันความจริงดูทุกสิ่งมันเปลี่ยนไป สังคมไทยเฮาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เต็มที่เนาะแม่ก็มาแม่ลูกเต่ายังเบาเบาฟังเรียนหนังสือตั้งแต่แม่ตื่นแต่ละสักแม่โลไทยไปบาดาพังตามพื้นมาบ้านแบบมีลาไม่ไม่ทำได้ตัวแม่คนบ่แก่ผู้เราทำได้ได้นะสักลีลาบางลาบางลาแม่เชื่อสมานะบางกระดอกสิ่งของไอ้หวดซบกันเข้าความกลุ่มบอกกับมาน้องบ่โหลำหน่อยอยู่ ไอ้โบ เสียงเดือนละไม่หวนคืนกลับเสียงเดือนละไม่หวนคืนกลับลูกสาวเดือนนั้นไม่กลับเพื่อนฟังกลับบนเดือนพฤษภากลับบนเดือนพฤษภาสวนเดาให้หน้าเลี้ยงดังดีอร่อยลูกเต้าเขาสุขสบายลูกเต้าเขาสุขสบายแม้แต่จดหมายไม่เขียนมาก่อนลูกมาเสียงกาโบบอนลูกมาเสียงกาโบบอนลูกจากที่นอนไปทำไรไทย นา
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออหมอลำซิ่งต้องมีซอย
เออ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บุ้ยแม่ขยาบไหมนี่
ฮะ
บ่หยาบหรอกเนาะ
บ่อยาก
นกแต่แตร
อุ้ยนกตัวนี้กูอยากเอาหนังสติ๊กยิงมันแน่นอน
มันก็ว่าตายจะเทียนกตัวนี้ก็ได้
ว่าตายจ้าเทียผู้ใดกันตาบ้านนกเตะเตะ
พี่น้องฟังซอยนกแต่แต่บิน ข้ามไปพักกระเดา
เออ
ผู้ใดมาหัวเขาขอเสียงได้เร็ว ไปน้ำมูข่อยได้อยู่
ตีตีมารีตียุด สอยยังก็ได้บ่ให้ลามก
เออ
สอยยังไงก็ได้ไม่ให้ลามก
โจทย์ของเฮาในมือนี่
เออซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออเฮ็ดจังไดดี
นกแต่แต่บินความไปอ้อย
อ่าฮะ
ใครอยากได้ผัวได้หน่อยขอเสียงได้แล้ว
เอาแบบที่มันไม่ลามก
เอาแบบที่ไม่ลามก
ฟังผู้เด็กเด็กน้อยฟังได้
เออผู้ใหญ่ฟังดี
เออฟังนะคะฟังทางนี้ หัวยังว่าถอย โอ้ย ต้องจะเป็นบ้าแน่เบื้องหน้านางงามเดี๋ยวจะเหลือหัวเนาะ
โอ้ยอย่า
หัวใจหัวอีกดวง
อย่า
ก็ โอ้ยจะสิว่าอย่าง
อย่าว่านั่งงามตัวกูเกลียด
ไม่ว่าอย่างสั่น
อือมันกบเถ่า ไว้นั่งไหมขอนแก่นโอ้ยตายแล้ว
นั่งไหมขอนแก่น
พี่น้องเลยสิยกเลิกงานไหมยอดอีห้านี่ล่ะ
โอ้ย กราบสวัสดีท่านนายกและเทศมนตรี ขอบพระคุณที่เอาแบงค์ห้าร้อยมาให้หนูและกำลังจะมาให้อีกห้าร้อย กรุณาแบกทางให้ท่านนายกและเทศมนตรีนะด้า บอกเอาเงินซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินความไปเคียง นกแต่แต่นะบินความไปเคียง ใครที่ยังโสดและซิงขอเสียงหน่อยแล้ว เจ้าสิว่าหาที่แจกยังละแม่เจ้าเท่าแล้ว
มึงอย่ามาให้แม่กู
ทำไมจังไหนเสร็จแล้ว
พวกเสียจักบาทได้แม่กูได้ พี่น้องกูบ่ได้อยู่นี่
พี่น้องเจ้าสิแม่
เอ้ยคันว่าเป็นพี่น้องกูบ่หีเหี้ยปะนี่
โอ้ย เฝ้าเอี้ยกับเขาจะของเบิดเนาะ
เอาเขาบอกว่ามีแพรวพราวเป็นไอดอลกูเลยว่าโอ้แสดงว่าพวกเธอต้องหีเขียวแน่นอน เอาจังสิให้อีกให้อีกซอยหนึ่งแบบว่าลามก
แบบปลามก
ฟังแล้วคิดตามนะคะ
ฟังมันจะออกนิดนึงอยู่นะลามกขอติดลามกนิดนึงนะคะอาจารย์ ฮ่าฮ่า
บอกเลขตีห้า
ฟังแล้วคิดตาม ตายุใสหูยุใสเห็นแน่มาหาอีเมลีผู้เดียว
เออ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย คนตาบอดสี่คนปากกือ คนตาบอดสี่คนปากกือ จักมันสี่ถือบ่ถือ พี่น้องอีหาปากกือมันน้องสิล่ะ หัว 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 พี่น้องนี่ไม่แข็ง แม่
เศร้าเศร้าไปจัดเศร้าจวน
บ่ละบ่
พอแล้ว เฮ้ยนี่นี่มาเอาสบู่มากูจะอาบน้ำ
มันร้อน โดดล่องน้องบึงว่าเลย
เปียกครับเนี่ย เอาม้วนไปนี่แล้วพอตีหาไปอย่างเข้า
เออ
เอาข่อยสิไปพะเยา โอ้ยใส่ละก่อนแล้วก่อน
ใส่ละแอรถแม่
ฮะ
เลยรถ
สระเอ ตอเต่าดอเด็ก อ่านว่าเตอ
โรงเรียนไหนสอน พ่อนักกันมวนสาวสุดท้ายนักกันลูกกันแก้วเล่าแสงทอง
บอกวัยรุ่นขอนแก่นแน่
วัยรุ่นขอนแก่นมาจากไหน